ไม่เคยคิดเลยว่าไอ้สระผมผ่อนคลายนี่เขาสระกันอย่างนี้นะผ่อนคลายอย่างนี้
วันนี้เรียนคอร์สอะไรไปคะ
สระผมผ่อนคลายค่ะ
เรียนแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้เป็นอะไรที่แบบไม่เคยคิดเลยว่าไอ้สระผมผ่อนคลายนี่เขาสระกันอย่างนี้นะผ่อนคลายอย่างนี้แต่ผลก็คือว่าได้ความสวยตรงนี้เป็นของแถมสุดยอดมากเลย
ร้านสระผมกับสระผมผ่อนคลายเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงคะ
ค่ะ แตกต่างกันมากค่ะก็สระผมก็สระไปงั้นๆแต่พอมาตรงนี้เราแบบ ทำไมมันฟินมันสบายเนาะยิ่งเราอายุมากการทำงานความเครียดหรือต่างๆมาอย่างนี้พอได้สระได้นวดสุดยอดมากๆเลยค่ะ
สามารถนำความรู้ในเรื่องของการสระผมไปต่อยอดได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะไปต่อยอดได้ดีมากๆเพราะว่า ยุคปัจจุบันนี้ความสวยงามสระผมไปมันเป็นการผ่อนคลายถ้าจิตใจดีผ่อนคลายแล้วกายเราก็ดีไปด้วยมีแต่ได้กับได้ค่ะ
และคิดว่าได้อะไรจากการที่มาเรียนกับครูธัญในครั้งนี้คะ
ได้ความรู้ได้เพื่อนฝูงได้ที่สุดก็คือได้รายได้ที่เพิ่มขึ้น <laughs> ตรงนี้ค่ะ
สุดท้ายอยากฝากบอกอะไรเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามอยู่บ้าง
ครูธัญนะคะไม่ใช่แค่มี2คอร์สที่เราเรียนนะคะถ้าทุกคนมีเวลามีโอกาสคืออย่าปล่อยโอกาสตรงนี้ทิ้งไปให้มาเรียนเริ่มเรียนได้เลยค่ะ